สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
แฟนคลับถึงกับอึ้งหลังเห็นจำนวนเงินยอดกฐินณเดชน์ญาญ่า เป็นคู่รักคู่บุญเลยก็ว่าได้สำหรับพระนางซุปตาร์อย่างหนุ่มณเดชน์และสาวญาญ่าที่พักนี้เหมือนจะมีเรื่องราวดีๆ ให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆไม่มีขาดอย่างล่าสุดทั้งสองคน ได้นำทีมครอบครัวและแฟนคลับณเดชน์ญาญ่าเดินทางไปทำบุญทอดกฐินสามัคคี เอ็น วาย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วัดภูสมะหรือวัดซูตองเป้จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งคุณแม่แก้วแม่ของหนุ่มณเดชน์ก็ได้มีการออกมาลงภาพบรรยากาศให้เราได้ชมกันเป็นระยะระยะ ตลอดทั้งทริปเพื่อให้เหล่าแฟนคลับได้คอยติดตาม โดยในการทอดกฐินครั้งนี้ ได้ยอดปัจจัยรวมทั้งสิ้น สองล้านสองหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ซึ่งยอดนี้นั้นเปิดให้ร่วมทำบุญไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์แต่ได้ยอดเยอะมาก เรียกได้ว่าแรงบุญแรงศรัทธาเหลือล้นมากจริงๆค่ะ